สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ channel ของเมียววันนี้มาจะมาทำคลิปวิดีโอ First Impression นะคะของสินค้าที่เป็นจำพวกครีมบลัชนะคะเป็นของยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าจะเป็น2แบบด้วยกันนะคะก็คือจะเป็นของ ตัวนี้เลยค่ะของยี่ห้อ Mistine นะคะก็จะมี2แบบด้วยกันแบบแรกอันนี้นะคะจะเป็น Mistine De' Glam HD Cream Blush นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Mistine Lena Blending Stick Blusher นะคะเดี๋ยวมาดูข้างในก่อนนะคะอาจจะมาดูข้างในของตัว Mistine De' Glam HD นะคะ เปิดกล่องมาข้างในก็จะเป็นเจ้าตัว ครีมบลัชหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วอันนี้หมอเคยเห็น ที่เป็นรุ่นฝาปั๊มอย่างนี้ก็จะเป็นพวกจำพวกยี่ห้อ โบชัว เอลที่หมอเคยเห็นเนาะก็จะเป็น2ตัวด้วยกันสีที่หมอซื้อมานะคะตัวนี้จะเป็นสีส้มเนาะเบอร์2ตามฝากล่องเลย ก็ เดี๋ยวเหมียวจะมาทาให้เพื่อนๆดูทั้งสองข้างเลยแล้วกันเนาะเทสให้ดูทั้งแบบที่ถ้าสมมุติว่าทาทับ หน้าเปลือยๆที่ไม่ได้ลงรองพื้นกับหน้าแบบที่ ทาแป้งทับไปแล้วอย่างเงี้ยดูว่ามีความเป็นคราบหรืออะไรยังไงบ้างแล้วกันนะคะมาเรามาดูของชื่อตัว Mistine Lena Blending Stick กันบ้าง ก็จะเป็น ขวดยาวๆแบบนี้นะคะสีดำฝั่งด้านหนึ่งอันนี้จะเป็นฟองน้ำนิ่มๆนะคะเอาไว้ blend นะคะ แล้วก็อีกฝั่งด้านหนึ่งก็จะเป็นเจ้าตัว สี blush นะคะเป็นสีอันนี้ ที่กล่องเขียนไว้ว่าสีอะไรวะแต่เหมียวอะค่ะตั้งใจซื้อสีแดงมานะ นี่สีแดง ไม่เอ่ยถ้าตามแพ็กเกจตรงนี้เนาะจะเขียนว่าสีแดงจริงๆหมูว่าออกดูส้มเนอะเพื่อนๆเห็นไหมไม่รู้ว่าในกล้องจะดูส้มเหมือนเหมียวไหมหมูว่ามันออกส้มมากกว่าจะออกแดงเดี๋ยวเหมียวมาสวอตให้ดู ทั้งสองสีเลยดูมาดูสีแรกก่อนนะคะ ที่เป็นสติ๊ก โอเค โว้นี่แดงเหรอเนี่ยนี่มันแบบส้มสะท้อนแสงชัดๆนะเนี่ยเพื่อนๆโอ้สีแบบ แสบซวงมาก เดี๋ยวให้ดูอีกอันนึงนะคะอันนี้สีส้มออกชมพูพีชอะไม่ใช่ส้มจ๋ามากอะ มาดูกัน โอ้อันนี้บีบที่แรกแล้วมันเป็นน้ำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆไม่ดีเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวมาบีบอีกทีหนึ่ง โอเครอบนี้เป็น แบบนี้แหละเดี๋ยวขอ ป้ายหน่อยแอบเลอะเทอะ หักคะแนนเบาๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาลองมา blend เจ้าสีเจ้าตัวที่เป็น blush ชวนอันนี้ดู ออกชมพูนะเหมือนว่าไม่ได้ออกพีชเลย แต่ก็รู้สึกว่าเนื้อสีค่อนข้างชัดมากอย่าเพื่อนๆอย่าบีบออกมาเยอะเลยนะ แล้วก็หนูรู้สึกว่าเจ้าตัวอันที่เป็นอันนี้ค่ะ ถ้าทาตอนที่เรา ทาแป้งแล้วบอกว่าค่อนข้างจะมีโอกาสเป็นขุยได้สูงมากเพราะมันมีความเป็นน้ำค่อนข้างมากแล้วก็ครีมมี่มากเลย ดูสิคะเพื่อนๆ สีแบบจัดจ้าน ส่วนเจ้าตัวนี้นะหมอยังไม่ได้ blend เดี๋ยวหมอจะ blend แบบที่เป็นใช้ทั้งนิ้วแล้วก็ใช้ stick ที่เขาให้มานะคะเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดอันนี้ก่อน เดี๋ยวโม blend แบบใช้นิ้วก่อนเนาะ อันนี้ตัวนี้ค่อนข้างจะ matte กว่านะหมอว่าแต่ก็ยังมีความเป็นครีมแต่ว่าไม่ได้ creamy มากเหมือนตัวเมื่อกี้นะคะอันนี้ blend โอเค เดี๋ยวโมลองใช้ stick ที่เขาให้มา เป็นฟองน้ำนะคะลอง blend ดูบ้าง แบบว่าตัว blend ที่เขาให้มานี่แบบพอ blend แล้วดูแบบ สีดูละเลื่อดูสวยขึ้นมาเลยแต่ถ้าเกิดเป็นใช้นิ้วนี่แบบ ดูแบบค่อนข้างชัดอยู่นะคะ แสดงว่าแบบใช้ stick ที่เขาให้มาจะน่าจะ work กว่า นี่ดู แต่แนะนำว่าเพื่อนๆเอาแต่น้อยเลยนะจริงๆเพราะมันแบบ เม็ดสีแน่นมากแล้วก็สีค่อนข้างชัดแต่แอบผิดหวังอ่ะโมสั่งมาเป็นอันนี้โมสั่งสีแดงอันนี้สั่งสีส้ม ทำไมสีไม่เหมือนกันเลย โอ้ my god แย่จังเดี๋ยว เราจะมาลองที่แก้มกันบ้าง ว่าจะเป็นยังไงอันนี้เหมียวยังไม่ได้ลงแป้งอะนะคะจริงๆโมแต่งหน้ามาตั้งแต่เช้าแล้วนี่คือกลับมาจากที่ทำงานแล้วนะคะก็เดี๋ยวโมจะเติมแป้งแบบว่าให้เหมือนตอนที่เช้าๆที่เราแต่งหน้ามาดูว่า ในระดับแป้งที่แบบเราปกแต่งในชีวิตประจำวันและเมื่อลงเจ้าตัวบลัชไปจะเป็นยังไงนะคะฝั่งด้านนี้แล้วกันนะคะที่โมจะเติมแป้ง เพื่อนจะแบบเฮ้ยนี่แกเติมแป้งเหรอสีไม่ต่าง วันนี้โมใช้เจ้าตัวริมเมลนะคะ ขอดูกระจกหน่อย มันเป็นแป้งฝุ่นธรรมดานะคะไม่ได้ผสมรองพื้นอะไรซึ่งปกติโมก็จะเป็นคน ทาแป้งประมาณนี้อยู่แล้วก็คือไม่ได้ผสมรองพื้นอะไรนะคะ แต่เดี๋ยวโมจะทาให้มัน ชัดขึ้นมาหน่อยเพราะในกล้องก็อาจจะ เห็นไม่ชัดนี่เติมมาจนหน้าผากข้างทางทิศทางแค่แก้มาเนี่ย โอเค หน้าดูเนียนขึ้นมาหน่อยไหมถ้าเทียบกับฝั่งที่ไม่ได้เติมแป้งนะคะ ใต้ตาโอเค มาต่อไปเราจะมาลองเจ้าตัว stick นี้บ้างเดี๋ยวโมจะลองเป็นตัวแบบ stick ก่อนละกันเนาะก่อนตัวครีมเพราะตัวครีมโมว่าค่อนข้าง control ยากเลยทีเดียว อ่ะ โมก็จะแต้มลงไป โอ้ยกลัวเอาแต้มยังไงเดี๋ยวใช้นิ้วเหรอ เมื่อกี้หายไปแป๊บนึงนะคะเพราะว่า แบตหมดอีกแล้ว โอเคมาเรามาเริ่มกันดีกว่า เมื่อกี้หมูพูดค้างถึงที่ว่า เจ้าตัวบลัชสติ๊กอะค่ะที่เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ที่เขาทำมาความตั้งใจจริงๆนะเท่าที่หมอรู้ก็คือเขาจะใช้ให้เราอะเอาตัว stick เนี่ยคือทาไปบนหน้าได้เลย แล้วก็ใช้ตัวนี้เกลี่ยเพื่อไม่ให้มือเราจะต้องมาเปิดเจ้าตัว นี้กันนะเนาะแต่หมอรู้สึกว่าเท่าที่ลอง test เมื่อกี้นี้ขนาดปาดไปโอเคหมออาจจะปาดเยอะแต่ว่าเฮ้ยสีมันชัดมากจริงเราควรจะแบบ เอานิ้ววนไหมอะไรหรือยังไงดี แต่ว่า เพื่อ ตามวัตถุประสงค์ของการผลิตเจ้าตัว stick แบบนี้มาหมอจะ แตะที่หน้าแก้มแล้วกันเนาะแล้วก็ใช้เจ้าตัวฟองน้ำที่เขาให้มา blend เอา แล้วก็จะแตะแต่น้อย แตะเป็นจุดๆแล้วกันนะคะ น้อยมากโอเค ไม่อยากเสี่ยง เพราะว่า ไม่งั้นเราจะต้องเป็นโครงการ แก้มลิงเป็นแน่นอน สีสวยเหมือนกันนะคะ ขออนุญาตดูกระจก ใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ในฝั่งที่ไม่ได้เติมแป้งเนาะ โอเคเลย อันนี้หมดแตะแค่เพื่อนๆเห็นเนาะเมื่อกี้นี่แบบนิดเดียวจริงๆ มาเรามาดูแบบฝั่งที่ลงแป้งกันบ้าง ก็คือฝั่งนี้นะ แตะนิดเดียวนะคะ พอแล้ว สองจุดพอนะเพื่อนๆ มากกว่านี้แบบ จะเป็นโครงการตุดลิง สีสวยแล้วก็ blend สีได้ค่อนข้างดีเลยเจ้าตัวฟองน้ำที่เขาให้มานะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าความติดทนจะเป็นยังไงเนาะ วันนี้ก็ดึกแล้วด้วยหมดจะ มาลองก็ไกลอยู่เดี๋ยว เอาไว้เมื่อไปใช้แล้วก็ไปทำงานแล้วเดี๋ยวโมมาบอกเพื่อนๆกันเนาะ ว่าความติดทนเป็นยังไงนะ แต่วันนี้มันจะเป็นทำเป็นตัว first impression ให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อน ก็สวยเลยนะคะ สีออกชมพูเนาะชมพูหน่อยๆ ก็ไม่ได้ดูเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ สะท้อนแสงมากเหมือนตอนที่เราป้ายไปทีแรกนะคะ มาเรามาดูเป็นแบบเจ้าตัวครีมที่เป็น HD กันบ้างนะคะ เช็ดหน้าแล้วลงให้เพื่อนๆดูใหม่ดีกว่านะโอเค
Let's dance.
หน้าก็แห้งในระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวหมอลงแป้งแป้งหายแล้ว ลงแป้งฝั่งนี้ก่อนเนาะที่เราจะลงบลัชลงไป ถ้างั้นเมลจะมาทาบลัชข้างที่เราลงแป้งไปก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อนเห็นความต่างของการลงไม่ลงไหมเนี่ย ก็จะเหยาะไป เยอะๆแค่นี้ โอ้ แต่พอลองแตะดู กับหน้าก็ดูไม่เป็นขุยนะคะในฝั่งที่เราทา แป้งมาแล้วอะมันดูแบบ มันก็ดูแมทอยู่นะ แต่เมื่อกี้ทำไมพาที่มือดูเป็นครีมหรืออาจจะเพราะโมแตะมาเยอะไปเนาะเพราะโมแตะมาแค่แบบนิดเดียวเองอะ โอเค งานดี เดี๋ยวลองข้างนี้มั่ง อันนี้ข้างนี้คือไม่ได้ลงแป้งนะคะ ดูดีมีสุขภาพเลยเพื่อนๆโอ้ยดีอ่ะเก๋ติดอย่างเดียวสีมันคล้ายกันไปหน่อยเนาะ ดีจังเลย แต่พอไม่ได้ใช้แป้งก็ แอบไม่เห็นเนาะ ว่าหมดลงเยอะแล้วนะ เพื่อนๆเห็นไหม มองลงอีกหน่อยแล้วกันทำไมในกล้องมันดูไม่ค่อยชัดเห็นเลย มาแล้วมาแล้วแก้มมาแล้ว อุ้ยดูใสๆดูแบบดีอ่ะโอ้ชอบเลยทั้งสองตัว ถือว่าเป็นแบบบลัชในราคาย่อมเยาแล้วก็ดีเลยอันนึงเลยนะคะแล้วก็การใช้งานก็ไม่ยากด้วยแม้ว่าสวอตที่แรกจะดูแย่อะ ก็ปรับปลื้ม เห็นไหมคะ แก้มดูเรื่อยๆดูสุขภาพดีขึ้นมาเลย โอเค ก็เป็นการ เปิดลองใช้เป็น first impression นะคะให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับเจ้าตัว blush ของ Mistine ทั้งสองตัวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมา ให้คะแนนนะคะอันนี้เป็นให้คะแนนแบบ การ ทาง่ายเกลี่ยง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไม่พูดถึงว่า ความติดคงทนเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเหมียวก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกอะไรเดี๋ยว จะลองใช้แล้วเมื่อลองใช้แล้วเดี๋ยวเหมียวจะมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งเนาะว่ามีความติดทน นานดีแค่ไหนนะคะสำหรับเจ้าตัว Mistine De' Glam HD นี้ มาใน ขนาด 6.5 กรัมนะคะ ขวดเล็กๆแบบนี้ก็ ตัวนี้ทั้งหมดจำไม่ผิดนะคะราคา 99 บาท 99 บาทไหม99 บาทมั้งหรือ 79เนี่ยแหละก็ถ้าเทียบกับคุณภาพอะไรเงี้ยหมูก็ว่าถือว่าโอเคเลยราคา 99 บาทแล้วก็สามารถพกพาไปทาได้ระหว่างวันด้วย ทางถือว่าคราบอันนี้หมูใช้แค่กับแป้งฝุ่นนะคะยังไม่ได้เคยลองกับแป้งผสมรองพื้นหรือว่ายังไงเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วก็ที่ตัวตอนนี้ไม่มีด้วยเนาะถ้ายังไงเพื่อนๆคนไหนที่ได้ลองใช้กับแป้งตัว ผสมรองพื้นแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะอ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะเหมียวให้ ด้วยขนาดและราคาสามารถพกพาได้เหมียวให้ 3.5 ละกันหักคะแนนตรงที่มันเลอะเทอะต้องมาแบบ แตะมือแตะนี่ทีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันถ้ามาแตะที่นิ้วไอ้ที่เนี่ยถ้ามันเทหยอดอย่างเงี้ยเลยอะพังแน่นอนแนะนำให้แบบหยอดมาใส่นิ้วก่อน ในที่อื่นที่อื่นก่อนแล้วก็ค่อยมาแตะแก้มเนาะเพราะว่า ถ้ามันไอ้นี่แล้วมัน control ยากอะหมายถึงว่าถ้ามันแบบเป็นโครงการแก้มลิงแล้วอะมัน control ยากมากจริงๆก็แนะนำให้แตะที่มือก่อนแล้วก็ค่อยมาแตะที่หน้าเนาะก็จะได้สีกำลังดี 3.5 เนาะ ติดตรงที่ว่ามันต้องเปิดนิ้วแล้วก็ ต้องหาอาจจะต้องหาพื้นที่เล็กน้อยแต่ว่า โอเคเลยสำหรับขนาดราคาย่อมเยาอันนี้นะคะ ส่วนเจ้าตัว Mistine Lena ตัวนี้เหมียวให้ 4ละกันหมอชอบโอ๊ะตัดได้ไหม ให้ 3.5 เท่ากัน ตอนแรกจะให้4แหละลืมไปว่าเจ้าตัวเนี้ยมันหลุดง่ายมากเลยมันแบบ มันหลุดง่ายอ่ะเนี่ยดูดิมันคือถ้ามันพกอ่ะไอเนี่ยต้องหลุดก่อนแน่ตัวฟองน้ำอ่ะที่ครอบนะคะแต่ว่าด้วยขนาดก็อาจจะพกพาไปไหนลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเทียบกันอันนี้น่าจะพกไปใช้มากกว่า แต่ดีตรงที่ว่ามันไม่เปื้อนมือแล้วก็เนื้อสีแน่นมากถ้าเทียบกับเจ้าตัว HD บัตเมื่อกี้เนี่ยอันนี้สีแน่นกว่า นั่นแหละแต่ก็ติดดูสิหลุดอีกแล้วติดที่ว่านี่มันหลุดง่ายไปหน่อย แล้วก็สีชัด เกลี่ยง่ายเหมือนกัน ปลอเกลี่ยง่ายในที่นี้หมายถึงว่าใช้ฟองน้ำของเขานะใช้นิ้วมันยังดูแบบเกลี่ยยากนิดนึงนะคะแล้วก็สีสวยติดทนนานเอ้ยติดชัดดีพูดผิด ในส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะแต่ว่าติอยู่นิดนึง สีแดงไม่แดงออกชมพู สีส้มไม่ส้ม ออกชมพู คือยังไงงงมากเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันติ่งส้มเลยอ่ะอันเนี้ย สีส้มอ่ะให้ดูที่ฝากล่องชัดๆสีส้มอ่ะสีออกพีช ไม่ใช่อ่ะมันควรจะเป็นส้มบนไหมล่ะหรือยังไงเสือไก่กุ้ง เนี่ยอันนี้ก็เขียนเบอร์2นะ นั่นแหละเสียดายอ่ะแล้วอย่างอันเนี้ยสีแดงแต่อันนี้มันไม่มีตัวอย่างสีเนาะไอตัว HD Blush อย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละ เดี๋ยวไว้วันไหนถ้ามีโอกาสได้มาซื้อมาอีกมันจะมาเทียบกันระหว่าง3สีเนาะเพราะโมอยากเห็นว่ามันแบบ เฮ้ยต่างกันยังไงนี่มันแบบ ทามามันออกชมพูอ่ะมันไม่ออกแดงเนาะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอของเมียวอาจจะ สาระน้อยไปนิดนึงเนาะเพราะว่า impression มัน เสียดายว่ามันไม่ได้แบบว่าทำแบบยาวๆทั้งวันให้เพื่อนๆได้ดูว่าความติดทนนานมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็วันนี้ไปแล้วขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามชมนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกการกดติดตามมานะคะที่มีให้กันมานะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย